สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับไม่ต้องดูแล้วครับช่องนี้ไม่ต้องดูแล้วครับ unsub ได้เลย
มาและ
พี่เลิกขี้เกียจ
เอ้ายังไม่ทันยังเกิดอยู่เลย
ยี่ดิ
เราต้องไป
อะไรนะพี่
ปะประกันต่อ
ไปไหน รีเวียเหรอ
ไป
ไปร้าน
ไปเวล ตีทุกตัวที่ขวางหน้า
จอง
พี่เร็วพี่
หืม
ได้ตองเกมมาทั้งคู่เลยทั้งสองทั้งสองดาบกับยูโรอะ
เชี่ย
แต่แบบ อันหนึงมันดูดเลือดอันนี้มันตีเพเยอร์แรงอะ
โอ้
ใช้ดูดเลือดเดือดนะ
พี่ว่าไอ้บั๊กไอ้ บั๊กบั๊กอะไรว่าเบ็ดแหลกเซิร์ฟเวอร์พี่ยังใช้ได้อยู่ไหม
ต้องลองกดเองดูเดี๋ยว
ว่าว่าก่อนเอาวะข้าวของ
อ๋อตอนนั่งมันไม่ได้หรอต้องถือผลอยู่ก่อนเหรอ อ๋อไม่ได้พี่แก้หน้าแก้แล้ว
ดีแล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่น่าได้แล้วเพราะตอน
ดีมาก
เพราะตอนนั่งมันมันถือผลไม่ได้แล้วไงมันเอาออกไปเลย
อืม
โนแล้วจะอยู่ไปได้ไงเนี่ย ซาวาโดโด
ไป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 เกอร์ไปไป
โน แล้วจะอยู่ไปได้ไงเนี่ย
ไปไปอีก
ซาวาโดโด
ไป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 
โอ้แก้แหละ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อเออ
เร็วผมเข้าเซิร์ฟพี่
อาเฮสเตง
พี่เร็วอยู่เซิร์ฟไหน
เซิร์ฟเวย์ โลกสับ
ไม่แต่ผมเข้า ผมผมเข้าไม่ได้
หนึ่งสองเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนในเซิร์ฟเก้าคน
คนเต็มเหรอ มีเก้าคน อ๋อโอเคโอเค
พี่ริวพี่
โอเคโอเค
รู้สึกผลนี้มันดูไร้ประโยชน์มากเลยฟินิกซ์เนี่ย
นั่นนี่สมัครเหรอ
เฮ้ยอยู่กับใครเนี่ยอยู่กับไดโนเสาร์
ใช่ไหม
อะไรนะปั้น
ผมพี่คิดว่าผมมาดูไร้ประโยชน์มากเลย
ไม่ใช่ไอไดโนเสาร์
ขอรอบนึง
ผมมาดูไร้ประโยชน์มากเลยฟินิกซ์อะ
ไม่พึ่งพึ่งอยู่
ก็นั่นแหละมันไม่มีใครหิวเอาเฮ้ย
<laughs>
ตลก
ไอ้อ้วนเนี่ย
เออเออเอาเอาไปก่อนได้ไหมขอไปก่อนได้ไหม หรือไม่เอาดีขี้เกียจ
เอาอะไร
ขี้เกียจละ
ให้ถ่าย
อันนี้มันคืออะไรนี่
อืม
เอ้า
มีใครไปอีกเปล่า
วัน
ไปไปตีนุ่นไหม
แป๊บนึงพี่ดิวใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไปตีนุ่นกับอะไรพี่เร็ว
อืม
ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไป
ให้เลยเกิดนะพี่เร็ว ไม่ไปจริงอะ
พี่เมาส์อันนี้มันใช้ยากจังเลยอ่ะ
มันคราฟยังไงอ่ะก็
โอ้โหโลกสามแหลกจังเลย
เควสอะไร
พี่ริวไปยังอย่าเพิ่งไปนะเอ้าทำไมมันเข้าไม่ได้ล่ะ พี่ผมเข้าเซิร์ฟพี่ริวไม่ได้
ทำไมเขาไม่ได้งง
ต้นน้อง
คือผมก็งงมัน
อะไร
เครื่องดื่มที่ดีต้อง
มันจำกัดสิบสองคนใช่ไหมแล้วมันขึ้นเก้าคนผมก็งง
ต้อง จีลิบจิบลี ข้อง
อ๋อเซิร์ฟพี่มันเต็มหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนข้างในนั้นด้วยไงสิบสองไออีกสามคนอ่ะ
ไอ้
ไม่
พี่นับให้หน่อยได้ไหม
เก้าคน
อืมเข้าคน
ฮะ เก้าคนแต่ผมเข้าไม่ได้ ใช่หัวดำๆไหมตัวพี่เนี่ย
โอ
หัวด้ำๆแล้วก็ยืนเธอน่ะ
ย
เฮ้ย
พาวับหน่อย
ได้หนึ่งร้อยแฟกเมนต์โคตรเยอ
ไปเกาะไฮด้า
ผลพี่ริวอะเป็นคนผลพี่ริว
ะ
ไฮด้าทาว
ผลหมูอ๋อไม่ใช่ ผลอะไรวะ
เจอเจอรี่เจอรี่เวียทานแล้วกดประตูวีได้ไหมพี่
ไปด้วย
ไม่น่าได้นะ
ไอ้พวก
บ้าพี่กดกดปุ๊บหายปั๊บอะ
ตามไปหน่อย
ไอ้ผมเข้าเซิร์ฟวีใครไม่ได้เลยพี่มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
ไปไทด้าทาวน์หน่อย
อ๋อมันต้องเข้ารหัสหลักเหรอ เมาแล้ว
ไม่ได้อะลองแล้วไม่ได้จริง
ผมเข้าสองอันนี้สองเว็บ
เว้ย
ครับไปไฮด้าทาวน์หน่อย
<laughs> ว่าแล้วเข้าไม่ได้ รั่วจัดเลย
quest ไฮด้า quest อะไรอ่ะ
ไปเองก็ได้วะ
เอาเฮ้ยเป็นคนทิ้ง
อ้าว
อ๋อ
ต้นน้องไปไฮด้าหน่อย
อ้าว โอ้แล้วผมเซฟเอาไว้ไอ้นี่
น่าจะเข้าได้แล้วมั้งพี่
สีเยโซแดนวะอย่างเท่
โอ้ยแหลกเลยวะแหลกเลยโอ้ย
<laughs> พี่อยาก
รอผมด้วย
เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส สองร้อยล้าน
มีตั้งสิบสี่เอ็มเนี่ยวิอะไรเนี่ยท่าเรืออะไรอ่ะอ้าวพี่แล้วกีตาร์มันหายไปไหนล่ะ
ดราก้อนดูโจ
ไม่ใครออร่าแรงนะผมไหมไม่ใครออร่าแรงนะผมไหมโคตรร้อนอ่ะ
เฮ้ย แหลก ทำไมมันแหลกจังเลยอ่ะ
อะไร ดราก้อน
เป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรล่ะ
อ่าอ๋อแต่ต้องทำอะไรอ่ะมัน
ไหนกดตัวจีอะไรอ่ะทำยังไงอ่ะไปทำอะไรกันอ่ะทำไมกดตัวจีได้ทำไมผมกดไม่ได้
ทำอะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะเกิด
กดยังไง
คุยมันทำไงอ่ะ
ด้วย
อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อไม่อ้าวกีตาร์มันหายไปไหนวะนี่ไง
โอ้ย
อ๋อเฮ้ย
ว้าแบงค์หนา
อะไรวะเนี่ย
รอผมด้วย
ลายตาคำดาบ
ขอคนอ้วนชอบเอฟประตูหน่อยไหม
เฮ้ย โฟร์ วี สอง โคตรเท่เลยว่ะเฮ้ย
รับไฟตรงไหนอะ
อ๋ออ๋อไอตัวนี้ดราก้อนทารอนก็โอ้
ไม่ใช่หรอกอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะไฮด้าเหรอ
จูราจูรา
โอ้ โอ้ดราก้อนทารอน
โอ้แหลกว่ะ
ดราก้อนทารอนเปลี่ยนเหรอ เดี๋ยวเช็ค
ไม่เบียดน้อง
ทำไมฮาคิผมมองไม่เห็นใครเลยวะ
มันต้องใส่สายนี้ปะเกอร์
มังกร
เข็มขัดอันเนี้ยอ่ะใส่มาละ
ไปเลย
ใส่แล้วไงต่อ
อ๋ออ๋อทำไมเรืออยู่เนี่ย
เฮ้ย
พี่ป้าทำไมเรือ
เฮ้ยต้นน้องถ้าจะวับถ้าจะวับเอาพี่ไปด้วยถ้าจะวับเอาพี่ไปด้วยไปที่อื่น
พี่ทำไมเรืออยู่นี่ทำไมเรืออยู่พอร์ตเท้าทุกคนบอกว่าพอร์ตเท้าเลย
อะไรวะ
เอ้ยทุกคนมาดูทุกคนมาดูเฮ้ยพี่พี่ขับขับเรือบนบนพอร์ตเท้าพี่พี่โป
ทำอะไรทำอะไรกัน มันคืออะไรนี่มันคืออะไร
พี่พี่ขับเรือบนฝั่ง
อะไรวะ
มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
ก็คือต้องตีมอนพวกนี้เหรอเกอร์
พี่พี่โป
พี่ได้เข็มขัดมาแล้วเนี่ย
แต่ผมไม่เห็นตัวอะไรเลย
พี่พี่ทำอะไรพี่
ตีไม่เข้า
ทำยังไงนี่ทำยังไง
พี เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไปที่
อ๋อทำไมใช้หมัดมังกรกัน
ก่อน คนแรกฆ่า
ไม่ได้
คืออะไร
มัน
เข็มขัด
พี่จนกว่าจะได้
เกาะใหม่จนครบ
เลสสอง
พี่กว่าจะได้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออะไร
แค่สองตีมอนทะเล
โอ้ย
เจ้าทะเลไหมนะ
อ๋อมันซิวแรกเบาจังอ่ะ
อันนี้ร้านค้า
จะบอ
เทพผล
ร้าน
กว่าแรกซิวสาม
ลบ
ค้าอะไร
เพื่อไงอ่ะมันเกาะไหนอะเกิด
โอ้เบาอ่ะ
มึงให้กูซื้อทำไมผลมังกรกูมีแล้วเฮ้ย
อืม
ตะกี้ตะกี้
โอ้ย
ติกิ
แหลกว่ะ
เลสสองคือตรงไหน
ใช่ปะตะกี้ปะเกิดหรือว่าเกาะไหน
ไปเปลี่ยนหมัดก่อนหมัดกลาง
หึ อ๋อตะกี้
ฮะ
ให้ถ่าย
ก็อยู่ติกิ ติกิเหมือนเดิม
อ้าวพี่แม่ผมต้องเสียห้าห้าพัน
<laughs>
Robux เนี่ย ซื้อไปแล้วนะผมซื้อไปแล้วนะ อ้าว ไอ้เหี้ยเกม
อยู่ไหนกันอะ
ตัวน้องกลับมารับพี่อยู่
เอ้ยเกมเป็นไรเนี่ย
ก็คือต้องไปตีไหนไหนก็
โอ้ย ผมอยู่ในเรือพี่พี่ผมอยู่ในเรือพี่เวเนี่ย
อ๋อเขาบอก
พี่ผลมังกรมันต้องซื้อใหม่เหรอ
อ๋อปักเลยอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ พี่ปะ
ก็น้องเองก็เอฟออกมาดิ
เดี๋ยวนะ
เอ้าทำไมผลมังกรผมต้องซื้อใหม่วะ
พาพาพี่ไปด้วยเกอร์น้อง เอ้ยไม่ใช่เกอร์โต้โต้พาพาพี่ไปด้วย
คำถามคำถามคืออยู่ quest ไหนละ
อะไรไปไปก่อนไหนอะ
อ้าว
quest สอง
เหี้ยเกม
ไป
ที่ตีเนี่ย
water ไหม
วอเตอร์นั่นแหละ
เกมน็อตคุณภาพ
เดี๋ยวนะ
อืม ต้องตีตีเว้นอะ
ตีตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ยกเว้นเจ้า
แล้วอยู่ไหนกันอะ
ไปตะกี้เกอร์เอ้ยเกอร์อะไรนะโต้
แล้วพี่อยู่ไหน
ที่อยู่ข้างล่าง
เว
เอ้าเอ็งไปไหนเนี่ยเนี่ย
จะติจะไปกันไหมล่ะทำให้ครบเลยคนเดียว
แล้วทำไมผลมังกรมันใช้ไม่ได้อ่ะ
ไอ้กันมีเหล็กวะ
ก็คือตีมอนก่อใหม่อะเกอร์หรือว่ามอนตัวไหนก็ได้
อ้าว
quest แรกอ่ะ quest แรกที่มันจบใหม่
quest แรกตีมอนเกาะใหม่ quest สองตีไออะไรนะ อ่าพวก
ตีเว้น
ตีอีเวนต์ทะเลยกเว้นเจ้า
ตัวไหนก็ได้ยกเว้นเจ้าทะเล
เจ้าเลย
เพราะพี่ผมต้องซื้อไอ้นี่ใหม่เฉยเลย ซื้อผลมังกรใหม่
ขอฟาร์มสองห้านะไม่ให้ฟาร์มอยู่หรือเปล่า
พี่ริวพี่มีมีใครซื้อผลมังกรใหม่ไหม
มันรับ quest ตรงไหนวะ ก็ต้องรับ
พี่ซื้อ
ก็ก็ต้องรับต้องรับ
เอพาผมไปติกกี้
quest ไหมหรือหรือทำได้เลย
โอ้โห แล้วซื้อทุกคนเลย
รับรับ
รับตรงไหนวะ
เปลี่ยนผลเนี่ย พี่เรียวผมเปลี่ยนเลยนะ
อ๋อเหรอเออก็ได้ยินเปล่า
ก็รับตรงไหนรับตรงไหน
พาผมไปติกกี้หน่อยพี่
ก็
ฮะ
ติกกี้
รับ quest ตรงไหน
ตรงบ้านอ่ะ
บ้านเว
พัน
ให้ถ่าย
เลย
เกาะอะไรบอกมา
ใช่ป่ะ
เกาะเอราโอเค โอ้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 
มีใครจะไป
พี่ริวถึงเพจไหนแล้ว
มีใครจะไป
ดูเพจไหนพี่
เอาเฮ้ยพี่ฟองย่างฟาร์ม
ตีอีเวนต์กับผมไหม
อยู่ปะนี่
ก็
ไหนไหนไหน
พี่ฟองจะฟาร์มเหรอ
นี่นี่
คืองี้ พี่ได้เข็มขัดมาแล้ว
ผมขอตั้งแต่แรกได้ไหมพี่ริวอธิบาย
อ่ะ
มันขึ้นว่าอะไร
แล้ว quest ที่สอง
เอ่อมาตาลีโฟร์ศูนย์อะไรไม่รู้
quest ที่สองคือทำอะไรเอ่ย
ไม่ไม่สีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง
สีเหลืองเหรอ
มันขึ้นว่าอะไรพี่ water ไหม
โอเค
ไอแอดแอดบิทเทน
ฆ่ามอนที่เวลใกล้ๆเคียงเรา
โอเค
อ่ามอนก็ไปนั่นแหละ สิบตัว อยาก
ตัว
วอเตอร์วอริเออร์ ต้องไป ทีเวน
ตามแป๊บ
เรา quest ที่ไหนกัน
ไอไอ quest นั้นอ่ะมันเอาไว้ ทำเก็บลูกไฟแล้วก็มา craft ไอ ที่เสกเกาะอะ
ที่เวลใกล้เคียงเหรอ
มอนเกาะใหม่ตัวไหนก็ได้
ที่เวลใกล้เคียงใช่ไหม
ทำไมห้าห้าศูนย์มีน้อยจังวะ
อ่า
นี่ไง
พี่เร็ว
ซ่อนเลยเฮ้ยใช้น้องวุฒิหยุดตีให้ตีมั่ง
พี่ทำอะไร
อะไรอ่ะเอ็งฟ้าเขาลาไปได้นั่นนะ
พี่เหลือทำอะไร
ริวพี่ริวพี่ริว
อ๋อ
อันนี้คือผมผมได้ไอ้ผ้าสีขาวมาแล้วได้ทำอะไรต่อ
ได้อะไรนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ค่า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 สเกล
อ๋อ
ผ้าสีขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ทำอะไรต่อ
ถ้าได้ก็ไปคุยกับตัวเดิมที่ได้ผ้ามาแล้วก็ไปฟาร์มต่อให้ได้ผ้าสีสีทอง
ตามตัวไหนพี่
เวลตัวใกล้กันอะที่น้องว่ามัน
ความยาก
ตัวใกล้กัน
อืมที่เวลใกล้เราที่สุดอะ
อ๋อ
ไหนอะไม่เห็นเกิดเลย
ใช่ไหม
มันเนิบมันเนิบ
โอ้เกิดนาน
พาดำเนินไปยะ
เอาพี่มันให้ใช้หมัดมังกร
ยัง
ใช่ใช่ใช่ต้องแช่มันมาก่อน
เอา
โอ้แล้วหมัดยังกากเลย
เอาใช้หมามังกรด้วยเหรอ
อ่า
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย
อืม
ต้องใช้ก็ได้นี่
มันมันต้องใช้หมัดมังกรอันไหนอ่ะอันสุดท้ายก็ได้ใช่ไหม
หรือเปล่าไม่รู้อะ
ไม่
ได้หมด
ผมใช้ดาบมันก็ได้เฉย
บอกเนาะ
อ๋อ
โดนหลอกดาวแล้วหลอกดาวอีก
เอาไปใช้ก็ใช้
เอาใช้แล้วทำไมมันมันมันขึ้นไม่ได้
ใช้ก็เอาชัวร์
ไม่ใช้ไม่ได้เหรอเนี่ยได้ได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ขึ้นเลยยังอ่ะ
ไม่ต้องใช้
เนี่ยมันให้เปลี่ยนมันให้เปลี่ยนหมัดกับไอ้ตัวเนี้ย เปลี่ยนมาแล้ว
ได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทำไมมันกากวะ ไม่เห็นมี quest เลย
ฮะ นับ
ตัวตัว
ต่อคนต่อคนต่อคน เฮ้ยรู้รู้วิธีฟาร์มแบบสบายแล้วพี่เร็ว
อืม
เกอร์เกอร์เกอร์ quest แรกเอาไปทำอะไรอ่ะ
ตีมอน เกาะใหม่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
สกิลอย่างเท่
อะไรวะเนี่ย
<laughs> เป็นไงโต้
อะไรวะ พี่บักกี้มี skill กดด้วยเหรอ
โซโซ่
อ่ะ
พี่ริวโซ่
เอ้ยอย่าแย่งฟาร์มอย่าแย่งฟาร์มอย่าแย่งฟาร์มเอ้ยเอาเว้ย
อะไรอะ
จนจนกว่าจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เฮ้ยโดนลาด
เอ้า
โดนเกลียน
พี่เร็ว พี่ทำไอ้นี่เสร็จแล้วนี่
พี่เดี๋ยวว่าพี่ก็กำลังหาเพจอยู่ใช่ไหม
อืม
ใครวะเดนพูด
โอ้ย
แล้ว
ใช้หมัดใหม่อ่ะ
เฮ้ยฟาร์มด้วยซี่พระ
ทำไม
โอ้แต่ไม่มีผลแน่นถาวรไม่กล้าเปลี่ยนเลย
พี่ปั้นบาร์กี้มี skill กดด้วยเหรอ
มี
M M หนึ่ง M หนึ่ง M หนึ่ง ตีตีปกติได้น้องตีได้ เฮ้ยแล้วแย่งฟาร์มทำไมอ่ะเฮ้ย
<chuckles>
เอาผลสั่นมาฟาร์มสักแป๊บดิ
เฮ้ยเอ็งเอ็งยังไงมึงต่อยกับพี่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้ ตัวอะไรวะ
ไอ้
จักรพรรดิเวทมนต์
นี่คือซาโนะ
ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่
โอ้หมัดอะไรนี่ต่อยไม่โดนเลยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
โปเกมอน
ซูซานุโอ
ขอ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 
โปเกมอน
โคตรเท่เลยผลการอะ
blox fruit มีซูซานุโอด้วย
เฮ้ยทุกคนทุกคนลองมาขี่มังกรพี่หน่อย พี่ไหนคลิปมันขี่ได้ด้วยอ่ะคลิปตัวอย่างอ่ะ ขี่ได้จริงปะวะลองมาขี่หน่อย
เหมือนจะได้นะ
ผมว่าได้พี่
มังกรขี่ขี่ขี่ฮาว
เบนละ ลืมละ
ขี่ตรงไหนอ่ะ
กด G G คืออะไรไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไม่ขี่ไม่ได้ได้นะพี่
ไอ้พ่นไฟพ่นไฟ
โอ้
โอ้พระฟาร์มโคตรยาก
โอ้ยแหลกพี่เลว
ไอ้พระฟาร์มยากจังเลย
โอเคโอเค
โอ้โหย
เพิ่มเติมให้
พี่เล
โอ้ใครระเบิดเซิร์ฟใครระเบิดเซิร์ฟเว้ย
ว พี่เลว
โอเคโอเคไม่แกล้งไม่แกล้ง
เฮ้ยกดผิดกดผิด
โมติเวต
ที่มันไปไหนมาแล้วเนี่ย
โอ้บล่ม
เออพี่พี่พี่ดูก็ใช้ร่างร่างขาวร่างร่างที่ยังไม่ได้
อืม
ตอนนี้
โอ้ใช้ผลประตูยังฟาร์มง่ายไปอีก
ไปดูก่อนเสร็จยังวะ
มีผลโมจิด้วยนะครับใครจะเอาไหม
พี่เร็วพี่ผมฟาร์มแบบเล่นไม่ลดเลยพี่
อืม
พี่พี่อยากรู้ไหมทำไม
ทำไม
พี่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 ไหนพี่มาดูผมมาดูผมพี่มาดูผม
ไอผลบาร์กี้อะฟาร์มดี มันติดซีซีโคตรโหดเลย
อ่ะพี่อยู่พี่อยู่นี่ละ
เขาอยู่ห้าห้าศูนย์สองห้าห้าศูนย์
อืม
พี่อยู่ไหนอะ
พี่มาดูเข็มขัดอยู่
ไปไกลเลยไป
เอ้ามันยังศูนย์
เดี๋ยวมันขัดเลยได้
ไม่พูดได้ละ
เปอร์เซ็นต์อยู่เลย เกอร์อธิบายที
พี่ริวได้กี่เปอร์เซ็นต์
อันนั้น quest สองพี่
quest สองทำอะไร
พี่ทำไปแล้ว
quest สองต้องไอ้นี่อ่า
ซีเวนซีเวน
อีเวนต์ครับ
ยกเว้นเจ้าเจ้าไม่ได้
แล้วชื่อ quest มันเปลี่ยนไหม
อ๋อซีอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่
พี่พี่ลองดูแชทหลักผมเขียนไอ้สีแล้วล่ะ
ชื่อ quest มันจะเปลี่ยนไหมอ่ะ
อืม
ครับพี่เดี๋ยวชื่อ
พี่ริว
quest เปลี่ยน